ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's 2 ซึ่งวันนี้ก็จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบสี่ กันแล้ว ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น Custom Night เช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Cupcake Challenge ซึ่งมันก็จะใกล้หมดแล้วล่ะ เราก็จะเหลือ Fazbear Fever ที่ยังไม่ได้เล่นกับ Golden Freddy ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมไม่รู้มันยากแค่ไหนอะนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปลุยกันเลยละกัน Cake Challenge ซึ่งก็มีทุกตัวมาแล้วก็เป็นระดับห้า ซึ่งผมคิดว่ามันคงจะไม่ยากเท่าไหร่ มันน่าจะชิวๆละมั้ง ทำไม Golden Freddy มาไวจัง ผมไม่รู้ว่ามันห้าจริงหรือห้าปลอม เปิดไฟกลางไม่ได้ อ๋อเฟดดี้หวัดดี แมงเกิล โอเค ยังไม่มีตัวอะไรมา เฟดดี้หวัดดี ไปได้แล้ว มันไม่ไปจริงนะเนี่ย เฟดดี้อะ โอ้ ดีทอย เปิดไฟกลางไม่ได้ อุ้ย ทำไมมันมาไวกันจังอะ อุ้ย ชิบหายแล้ว เร็ว แดงแล้ว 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 แดง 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 อุ้ย เต็มไปเลยนะ เต็มนะ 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 โอเค อุ้ย แมงเกิล แมงเกิลหน้าปากกับหัว ฟ็อกซี่จะเฉาหัวผมเช่นกัน โอเค โอ้สวัสดีบอลลูนบอย เกือบแล้ว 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 โอเค ไปก่อนนะ ขอเป็นสามจุดสี่ โอเค เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ โอ้ ผมว่าฟ็อกซี่มันมาแน่เลยอ่ะ หืม ตอนนี้ต้องเปิดไฟกลางแล้ว เอาไปดีเฟดดี้ เดียว อย่าเพิ่งกระชากกล้องผมนะ เต็มนะ เต็ม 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 อืม โอเค ตกใจหมดเลย อุ้ย ฮัลโหล เกมนี้มีตัวอะไรมาเกือบไปแล้วไหมล่ะอุ้ย อุ้ยชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายจริงอันนี้ชิบหายจริง อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมานะขอใครก่อนขอใครขอใคร นี่พอ โอเค อย่านะเว้ยใครก่อนใคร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 ตีสองแล้วตีสองแล้ว อุ้ยหวัดดี โอเคไขต่อเลยไฮ โอ้โหใจเย็นนะ โอเค ไขต่อไขต่อไขต่อ นี่มันระดับห้า easy จริงปะเนี่ยผมไม่เชื่อแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ผมโดนมันหลอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้บ้าเลยวะเนี่ย Easter egg โผล่มาได้ไง น่ากลัวมากเลยนะ Easter egg นั่นนะ เร็วมันมันส้มแล้ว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 มันแดงมันแดงมันแดงอ้า ไปไหนไปแล้ว ไอ โอเคโอเค โอ้ my god แต่เมื่อกี้เอามันโบกมืออีกแล้ว มาดู โอเคโอเค เปิดไฟกลางไม่ได้อ่ะ สวัสดีเฟรดดี้ อย่านะโอเค บอนนี่แกมาทำไม ฉันไม่อยากเจอแกสักหน่อย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอเค โอ้ ยอ่ะ สวัสดี ปุ๊บปุ๊บ มันอยู่ในห้องผมมันอยู่ในห้องผมมันอยู่ในห้องผม เกมไปแล้ว แต่ผมเปิดไฟกลางไม่ได้ เกมเปิดไฟกลางได้แล้วแต่ว่าไม่มีฟ็อกซี่ไม่รู้ฟ็อกซี่หายไปไหน สวัสดีเฟดดี้เฟดดี้เข้าไพ่มาแล้ว สวัสดีโอ้ยโอ้ยชิบหาย เกือบไปแล้ว ใครก็เลยใครก็เลย ฮัลโหล เต็มไปเลยปะปุ๊บปุ๊บเออเออเออมันตาดำมากเลยอะทอยเฟดดี้อะ มันเข้ามาในห้องผมแล้วว่าไข่เต็มมาดีกว่า เออ เอาละสวัสดีทอยเฟดดี้ ใครต่อใครต่อใครต่อ ปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี อ่ะใครใครใคร อ้าวสวัสดีทอยบอนนี่ แต่ผมว่ามันน่าจะบั๊กแน่เลยอ่ะผมไม่เห็นมันผ่านหน้ากล้องผมหลายครั้งแล้วอ่ะทอยบอนนี่อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าฮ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 ่า ตีสี่แล้วตีสี่ อย่านะออกไปเลยจะไม่ต้องการ เออ สวัสดีฟ็อกซี่ เอ้ย ฉันเปิดไฟตรงกลางไม่ได้นะ โอเค อ่า เข้ามาในห้องผม โห ตอน ตอนซะด้วยนะเนี่ย โอเค ตีห้าแล้ว โอเคอุ้ย ผมเพิ่งเอากล้องขึ้นแต่มันกระชากลงมาทันทีอ่ะ ไม่เอานะแบบเนี้ย ไม่ชอบเลยนะ ไม่น่ารักเลย ฮัลโหล ไขไขไขเอ้ย ผมเปิดไฟกลางไม่ได้ไฮทำไมไฮทำไมตอนนี้ผมต้องการแล้วตีห้าแล้ว ใช่ไหม โอ้แม่งมาเฉยเลย เปลี่ยนไปแล้ว โอ้โหมันง้างเจ้าโหงผมเกี้ยวอ่ะ วันนี้นะวันนี้ วันนี้พอ โอเคขาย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  หกโมง ผมว่าผมโดนมันหลอกแน่เลยอ่ะ Cupcake Challenge เนี่ยผมว่า มันห้าปลอมหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย